เดินอยู่เซ็นทรัลบ่อยๆนะก็เจอประจำเลยนะครับก็ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับข่าว
อ่า
ดี เอ็น ที
อ่าว่า
แหมคูชิดะก็เป็นขวัญใจแฟนบอลอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็สโมสรก็เคยออกข่าวตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าจะมีการอัพค่าตัวให้
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็จับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยฟังข่าวนี้ให้ดีนะครับ
นะครับ อืมแล้วก็ทางด้านคูชิดะก็โอ้โหเขาดีใจนะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างมากเลยที่ได้เล่นกับ
ครับผม
เกมระดับสูงสุดอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่จะถึงด้วย
อันนี้คือเจ้าตัวเผย
ถูกต้อง
ครับผม
นะครับแล้วก็เขาก็ชื่นชมนะครับกล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าทุกคนเนี่ยนะครับในทีมชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ ดีมากๆ
ครับผม
และที่สำคัญนะครับแฟนบอลก็โอ้โหเหนียวแน่นเลยนะ
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็เขาก็ขอที่จะทำผลงานให้ดีนะครับเพื่อที่จะพาชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ครับผม คุณชิดาต้องบอกว่านี่ไหมพี่พี่วีว่าเป็นนักเตะที่ลงสนามเลยนะ
อืม
ครบ
ครบทุกแมตช์
อือหือ
ทุกเกม
ครับผม
ตลอด เก้าสิบ นาที ไม่มีการเปลี่ยนออกนะ
ผมยอมรับเลยนะว่าผมเคยไปดูเขาเล่นแบบ
เป็นคนแรกนะครับของสโมสรชลบุรีเอฟซีนะในประวัติศาสตร์เลย
ครับผม
นะครับ
ครั้งแรกที่ผมเคยไปดูเขาเล่นนะก็คือบอลที่เตะกับทางด้านของเมืองทองที่สนามศุภ
อืม ครับถ้วยกอย
ใช่วันนั้นไปดูแล้วไม่รู้จักเลยนะ
ก็นั้น วันนั้นแหละครับเป็นแมตช์แรกที่เขาได้ลงไง
ผมดูใครอ่ะคิดในใจกับเพื่อนนะใครวะเฮ้ยใครอ่ะ
เป็นเรื่องปกติแหมเขาจะรู้ได้ยังไงถูกไหม
แต่พอลงไปก็วันนั้นก็ทำผลงานได้ดีก็เฉยๆแล้วก็เฉยๆนึกว่าเป็นนักเตะที่แบบอ่ะคงอยู่ได้แป๊บนึงอะไรเงี้ย
นะครับ ซึ่ง อ่าเดี๋ยวคูชิดะนะครับก็ย้ายมาจากสโมสรซากาวะรินติ้ง เอส ซี นะครับเป็นทีมในระดับ
ครับผม
เจ ทู ของญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับคือตอนที่อยู่ซากาวะเนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากนัก
ครับผม
นะครับแต่พอมาอยู่ทางด้านชลบุรีโอ้โห
ผลงาน
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่นะ
อืม
ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้าได้ในทุกๆวันด้วย
ทุก
ทุกๆเกม
ทุกทุกเกมทุกๆวันโอ้โหสุดยอด
ถูกต้อง นะครับแล้วก็ลงทำการแข่งขันให้กับชลบุรีนะครับห้าสิบสี่แมตช์
อย่างที่บอกไปใช่แล้ว
ติดต่อกันในทุกถ้วยทุกรายการไม่มีการเปลี่ยนออก
ไม่มีเจ็บ
ไม่มีเจ็บแล้วก็ไม่มีการโดนแบนด้วย
ไม่มีแบน โอ้โห
นะครับเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ
คนแบบนี้
perfect มากๆนะครับแล้วก็นอกสนามเขาก็เป็นแบบคล้ายๆกับ
ครับผม
friendly นะนะ
อ่า
นะครับนี่คือคาซุโตะคูชิดะครับขวัญใจแฟนๆบอลด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่สื่อหลายสื่อนะเขาก็ยอมรับด้วยนะครับในฝีเท้า
ครับผม อืม
นะครับอีกหนึ่งข่าวนะครับเอาข่าวไหนก่อน
เอาไหนดี
เอาข่าวนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ
นะครับพอชลบุรีของเรานะครับได้สิทธิ์เป็น automatic
ครับผม
นะครับในการเลื่อน เขาเรียกว่าอะไรนะครับไปเล่นในการ
เลื่อน
เอ เอฟ ซี
ครับผมผ่านเข้าไปสู่
แชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือก
ใช่แล้ว
ที่จะไปพบกับโปฮังใช่ไหม
รอบเพย์ออฟ
โปฮังซิลเลอร์นะครับยอดทีมจากแดนกิมจิครับในเดือนหน้านี้
อ่า ครับผม ใช่แล้ว
นะครับสิบแปดกุมภาพันธ์
อ่าไปเยือนก่อนนะต้องบอกไปเยือนก่อน
นะครับ ก็จะเดินทางไปเล่นที่เกาหลีใต้นะครับล่าสุดทางสโมสรเนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อมาก่อน
ครับผม อ่าไปดูรายชื่อกันก่อน
นะครับผมเชื่อว่าทางแฟนๆบอลเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่ติดตามเชียร์ก็น่าจะพอทราบๆดีอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ครับผม
นะครับเพราะว่าเนื้อหาข่าวก็สามารถอ่านได้ที่ทางเว็บไซต์ของสโมสรนะ
มาทวนอีกสักครั้งดีกว่าว่ามีใครบ้าง
นะครับก็ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับที่ทางโค้ชเฮงนะครับแล้วก็ทางทีมงานผู้บริหารเนี่ย
ครับผม ครับ
นะครับสตาฟโค้ชทุกคนได้ตัดสินใจเลือกนะครับก็สามคนเหมือนเดิม
อ่ะมีใครบ้าง
มีสุจินนะครับสินทวีชัยแล้วก็หัสชัยแสนกล้านั่นเอง
ครับผม
กองหลังนะครับก็มีสุรีนะครับณัฐพงศ์สุทธินันท์ไพศาล
อ่า
นะครับชลทิศ
ครับผม
แจ็คกี้โฟเต้นะครับเดกาเต้
อ่า ครับผม
นี่เป็นคนใหม่
เด็กเก่า
ล่าสุดเลยนะคนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเซ็นเข้ามานะครับแต่ถ้าย้อนดูประวัติเขานะครับเคยเล่น
อ่า ครับผม เขาเคยมาอยู่แล้ว
ให้กับชลบุรีรู้สึกจะเป็นปี สองพันหก นะ
ครับผม
นะครับแล้วก็นะครับเดินทางไปเล่นที่ยุโรป
ครับผมที่ฝรั่งเศสแล้วก็กลับมา
ประมาณนั้น นะครับแล้วก็มีเจ้าออฟนะครับนพนนท์นะครับมีพุทธินันท์วรรณศรีด้วย
ครับผม อ่า
นะครับส่วนกองกลางเนี่ยมีพานุวัฒน์จินตาเทิดศักดิ์ใจมากอนุชากิจวงศรีเจฟฟี่
อ่า
เจฟฟี่แหมไม่ติดได้ไงเพิ่งเซ็นสัญญามา
ครับซึ่งเซ็นเข้ามา
นะครับมีอดุลแล้วก็มีคาซุโตะคูชิดะแน่นอน
ครับผม
นะครับส่วนกองหน้าครับมีพิภพมีนูรุนนะครับมีอัครวินนะมาด้วยนะครับแล้วก็มีวานิจใจแสน
ครับผม นี่ก็รายใหม่ ต้องสังเกตดีๆนะพี่วีจะสังเกตว่าอ่าโค้ชเฮงเนี่ยถ้าเกิดถือว่าช่วงนี้เป็นจริงๆเนี่ยถือว่าให้โอกาสเราลูกเยอะนะ
นะครับ อืม ครับ ครับก็จากชุดนี้นะครับเขาจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยห้าคน
ครับผม ครับ
ก็คือห้าคน
อ่ะ
นะครับภายในเจ็ดวันครับก่อนแข่งขัน
ครับผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่าเพิ่งกังวลไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับก็เจ็ดวันนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือวันที่สิบเอ็ดไม่เกินสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับ ครับผม
นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่นได้ห้าคนจากที่ส่งไปนะ
ครับผม
นะครับก็ต้องดูครับว่าจะเปลี่ยนแปลงใครเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะยึดผู้เล่นรายนี้
ครับ
นะครับชุดนี้ที่ส่งไปซึ่งนะครับพอมีการประกาศรายชื่อปุ๊บเนี่ยนะฮะทางทีมงานนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยทางสโมสรได้ส่ง
อ่า
ทาง ทีมงานนะ
ครับ
เดินทางไปประชุมนะครับก็คือรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว นะครับแล้วก็เป็นงานเตรียมทีมนะ
เป็นไงบ้าง ครับผม
นะครับแล้วก็ล่าสุดมีการวางคิวอุ่นเครื่องด้วยนะครับก่อนที่จะไปพบกับโปฮังสติลเลอร์นะครับอดีตแชมป์เก่า
อ่า ครับผม
สามสมัย
อือหือ
ไม่ธรรมดานะโปฮัง
ไม่ธรรมดานะครับ
นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ผมเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆด้วยนะครับเป็นสโมสรเก่าแก่มากๆซึ่ง
โปฮังซิลเลอร์
นะครับโปรแกรมในการอุ่นเครื่องของทางสโมสรเนี่ยนะครับเขาวางไว้นะครับโดยเริ่มจากเกมแรกนะครับเขาจะอุ่นเครื่องกับแทมปิเนสโรเวอร์นะครับเป็นแชมป์
ครับผม
เอลีกปีล่าสุดเลยนะครับ
อ่าของสิงคโปร์ใช่ป่ะ
จากสิงคโปร์นะครับก็ประมาณปลายปลายเดือนนี้
ครับ
ยี่สิบแปดมกราคม
ครับผม ครับ
นะครับต่อด้วยเกมอีกเยือนเออเกมอีกสามนัดนะครับก็จะไปเยือนร้อยเอ็ดยูไนเต็ด
ครับผม ครับ
นะครับในวันที่สามกุมภาพันธ์ในเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปเยือนอ่างทอง เอส ซี นะครับที่สนามอบจอ่างทอง
ครับ
ห้ากุมภาพันธ์ถัดมาสองวันนะครับก็ประมาณห้าโมงเย็นก่อนที่จะไปพบกับระยอง เอฟ ซี ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง
ครับ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับในเวลาประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางด้านโค้ชเฮงนะครับก็ได้กล่าวถึงโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับสี่นัดสุดท้าย
ครับผม
ก่อนที่จะไปเกาหลีใต้ นะครับบอกว่าตอนนี้ทีมของเราเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไปเพย์ออฟ
ครับ
นะครับรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้อยู่ทั้งเรื่องของความฟิต
ครับ
สำคัญมาก
ใช่แล้ว
นะครับความสัมพันธ์ในทีม
ถูกต้อง
นะครับหรือพูดง่ายคือความสามัคคีนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับรวมไปถึงรูปแบบการเล่นนะครับดังนั้นโปรแกรมการอุ่นเครื่องที่เราได้วางไว้นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นประโยชน์มากๆกับทีม
ใช่แล้ว
นะครับเพราะว่าจะทำให้ทีมมีความพร้อมมากที่สุด
ถูกต้องครับ
นะครับกับโปฮังสติลเลอร์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คอยลุ้นกันนะครับว่า สิบแปด กุมภาพันธ์ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วนะครับ
นะครับเพย์ออฟนะครับนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่แพ้นะนะครับ เอ เอฟ ซี ครับก็ยังรออยู่
ถูกต้องก็หล่นมาเล่น
นะครับ
เอ เอฟ ซี ครับถ้วยเล็กหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่ผมว่าจะ
แต่ถ้าผ่านเข้าไปได้นะครับก็
ครับผม
เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับอาจจะไป
รอคนอยู่
เคียงคู่กับทางด้านบุรีรัมย์นะยูไนเต็ด
<laughs> ใช่แล้วครับ
นะครับที่ไปรออยู่แล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม
อ่ะ ครับผม
นะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายกันหน่อยแถมนิดนึง
อ่ะขอแบบสั้นๆเลยนะครับข่าวนี้
สั้นๆนะครับขอบคุณมากครับผม
อ่ะ สั้นไป
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของทางด้านเป็นการมอบสิทธิ์นะครับให้กับสมาชิกตั๋วปีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็
อ่ะ อ่ะตั๋วปีสมาชิกตั๋วปี
หลังจากสโมสรเนี่ยนะครับได้อย่างที่บอกไปว่าได้สิทธิ์ในการลงเล่นรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ไปแล้วนะครับในรอบ
ครับผม
Play-off นะครับซึ่งจะพบกับโปฮังอย่างที่บอกไป
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นทางสโมสรนะครับ จึงตัดสินใจ นะครับมอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกตั๋วปีนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ว่า ครับ ครับ
นะครับทุกท่านด้วยการนะครับแถมตั๋วเข้าชม
อ่า
นะครับเกมในระดับสโมสรของชลบุรี เอฟ ซี นะครับเกมนัดเหย้า
ครับ
ให้อีกสามนัดทันทีครับ
อืม
ฟรีๆเลย ก็คืออยู่ในแพ็กเกจนี้เลย
ครับผม
นะครับเนื่องจากต้องการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกตั๋วปีทุกคนนะครับเพราะว่าตามกฎระเบียบของการแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ
ครับ
ได้กำหนดว่าสโมสรที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับกำหนดที่นั่งเพื่อรองรับ sponsorship
ครับ
จาก เอ เอฟ ซี จำนวน หนึ่งพัน ที่นั่งในทุกแมตช์การแข่งขันนะครับซึ่งอาจทำให้ที่นั่งของชลบุรีสเตเดียมนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอลได้
ครับ อ่า
นะครับ sponsorship นี่คืออะไรคือเรื่องของการคือพูดง่ายเหมือนแบบเป็นโควต้าของ เอ เอฟ ซี
ครับ
นะครับหนึ่งพันที่นั่งเนี่ยอาจจะมีพวกแขกผู้ใหญ่
อ่ามา
นะครับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมานั่งกัน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ที่นั่งของสนามชลบุรีสเตเดียมเนี่ยจากเดิมน้อยอยู่แล้ว
ใช่แล้วน้อยลงไปอีก
ก็ลบอีก หนึ่งพัน ลบไป
ครับผม
ก็จะเหลือน้อยไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่สโมสรมอบให้
ใช่
สำหรับแฟนบอลท่านใดนะครับที่สนใจตั๋วปีนะครับที่ยังไม่มีตั๋วปีก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่ทางด้านสโมสรชลบุรี เอฟ ซี
ครับผม
นะครับณสำนักงานออฟฟิศชั้นสองนะครับสนามชลบุรีสเตเดียมนะครับในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โหไม่แพงนะ
นะครับแล้วก็แถมบัตรในการชมรายการของเอเชียนะ
ครับ
นะครับอย่าง เอ เอฟ ซี อีกสามเกมติดเลยให้เลยนะครับซึ่ง
ครับผม
รายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับรอบ Play-off เนี่ยนะครับที่ทางชลบุรีเนี่ยจะไปเล่นกับโปฮังในวันที่สิบแปด
ครับ
กุมภาพันธ์นี้นะครับจะเป็นแมตช์เดียวจบเลยนะครับคือแข่งขันปุ๊บรู้ผลปั๊บเนี่ยนะครับจะชี้ชะตาเลยไม่มีการ
ครับผม เย้าเยือน
เย้าเยือนเด็ดขาด
ครับผม
นะครับก็ขอแก้ข่าวทางด้านปอนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ซึ่งนะครับอย่างที่ผมได้นำเสนอไปคือสิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยพบกับโปฮัง
ครับ
ชนะก็จะไปสู่รอบแบ่งกลุ่ม
ถูกต้อง
ต่อไปที่รออยู่แล้วนะครับถ้าใครแพ้ก็จะมาสู่รอบแบ่งกลุ่มรายการเอ เอฟซี
ถูกต้อง
ครับ
ใช่แล้วครับ
ต่อไปก็คือแมตช์เดียวจบเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเสียเปรียบโปฮังเหมือนกัน
ใช่
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของสนามสภาพอากาศ
ไปเล่นบ้านเขาด้วย
แฟนบอลทุกอย่างเสียเปรียบหมด สิ่งที่จะสู้ได้ครับคือเรื่องเดียวเลย
ใจ
เรื่องของใจเรื่องของทีมเวิร์กระบบทีมถ้าเล่นตามที่โค้ชเฮงได้วางไว้ผมเชื่อว่าชนะได้
อืมครับ มีลุ้นอ่ะ
ไม่ยากนะครับเพราะว่าชลบุรีเนี่ยชอบเหลือเกินเจอทีมอย่างเกาหลีใต้อย่างญี่ปุ่นอย่างโอ้โหกัมบะโอซาก้าอะไรพวกนี้นะชลบุรีก็เจอมาแล้ว
อ่ะ ครับ โดนไปแล้วเป็นไงอ่ะ
นะครับอ่ะโอเคครับนี่คือข่าวที่นำมาฝากกัน นะครับในช่วงแรกครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่
อืม
เดี๋ยวมาช่วงหน้าครับมาในช่วงของ Guide Fever นะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้เดี๋ยวจะพาไปคุยกับทางด้านของสุพจน์วงหอยนะฮะว่าช่วงนี้สถานการณ์ในทีมก็ต้องบอกว่าอ่าค่อนข้างจะลำบากอย่างที่บอกไปศรีราชาเนาะ
ครับ
นะฮะผมแล้วเดี๋ยวกลับมาครับกับอ่า FC Fever กับเราสองคนครับพักกันสักครู่เดียวครับ
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้โหถามมีงานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะ มองให้ยาว
ครับผมกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองแล้วนะครับกับรายการ FC Fever กับเราสองคนนะครับซึ่งต้องบอกว่าในช่วงนี้ในช่วงของ
ครับ อืม
Guide Fever นะครับอย่างที่บอกช่วงที่แล้วนะฮะจะพาไปรู้จักแล้วก็พูดคุยนะครับเกี่ยวกับกัปตันทีมของทางด้านศรีราชาซูซูกิ
ครับ
เอฟ ซี นะครับต้องบอกว่าคนเนี้ยเล็กตัวเล็กพี่หนู
อืม ครับ
แต่ใจไม่เล็กนะ
อืม
ภาวภาวะการเป็นผู้นำ
แล้วเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นแนวรับด้วย
ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ในทีมตอนนี้
นะครับอืม ครับ
นะฮะว่าเสี่ยงตกชั้นด้วยแล้วก็มีอะไรฝากถึงแฟนบอลอย่างไรบ้างนะฮะตามไปชมกันครับในช่วงของ Guide Fever ครับ
สวัสดีครับ ผมหน่อยสุพจน์วงหอยครับ กัปตันทีมศรีราชา เอฟ ซี ตำแหน่งแบ็คขวาครับ ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุประมาณ สิบ ขวบ อยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาคันทรง จากนั้นก็มี มีโค้ชโค้ชชื่อว่าโค้ชเก่งไพรัชชุมพลเขาเห็นผมไปเล่นบอลบอลครับบอลอะไรต่างๆก็สนใจแล้วก็ชักชวนผมเข้าไปเรียนม หนึ่ง ที่โรงเรียนคลองกิ่วที่หัวกุญแจครับ แต่ตอนนั้นด้วยภาวะที่ผมเป็นเด็กแล้วก็ติดทางบ้านก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียนมาในช่วงที่ ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตจากเด็กธรรมดาไปไปเล่นฟุตบอลก็ประมาณม สอง เพราะว่าตอนนั้นแม่ขอร้องให้ไปด้วย ก็เลยก็เลยตัดสินใจไปไปเรียนที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรีที่บ้านบึง ตั้งแต่นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่เข้ามาเป็นนักฟุตบอล ผมว่าจุดเด่นของผมน่าจะเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นขยันแล้วก็ เป็นเรื่องของความเร็วความคล่องตัวด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนร่างเล็กก็เลยต้องหาจุดเด่นก็ คือเรื่องความเร็วเข้ามาทดแทน รางวัลตั้งแต่เด็กก็เยอะเหมือนกันครับก็ได้แชมป์ กรมพละสิบสี่ สิบหก สิบแปดปีแล้วก็เป็นตัวแทนไนกี้ไปชิงแชมป์โลกที่โปรตุเกสรวมถึงล่าสุดก็ได้แชมป์ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งเมื่อปีที่แล้วกับสโมสรศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี เป้าหมายในอนาคตก็ก็คงรักษาสภาพร่างกายให้ให้ยืดอายุการใช้งานในการเล่นฟุตบอลไปนานๆแล้วก็ถามว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจทุกคนอยากจะติดทีมชาติอยู่แล้วเป็นธรรมดาผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากติดติดทีมชาติแล้วก็อาศัยฟุตบอลในการเลี้ยงชีพต่อไป ตอนนี้สถานการณ์ของเราถือว่าค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวเพราะว่าเหลือสี่แมตช์ที่เราต้องออกไปเยือนสามแล้วก็เล่นแมตช์สุดท้ายในบ้านที่เจอกับราชนาวีซึ่งแต้มเรากับอีกสองอันดับ ที่อยู่เหนือเรามันมันค่อนข้างจะห่างกันผมเลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่แต่ถ้า ถ้ามันมันสะดุดสักหนึ่งแมตช์นี้ก็เหมือนว่าทุกอย่างต้องไปเริ่มใหม่จริงๆ ฝากบอกแฟนบอลทุกคนด้วยว่า ทางสตาฟโค้ช ทาง ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแล้วก็ทางนักเตะทุกๆคน ตั้งใจทำงานเต็มที่เต็มที่แล้วก็ มุ่งมั่นในเกมในแต่ละแมตช์ขอให้ทุกๆคน มั่นใจได้เลยว่าพวกเราไม่มีทางเหยาะแหยะหรือว่าไม่มีทางที่จะจะทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนดูดูผลการแข่งขันแล้วก็ดูความทุ่มเทในสนามเอาดีกว่า
ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ
อืม
เจ้าหน่อยสุพจน์วงหอยนะฮะกัปตันทีมคนเก่ง
อืม ครับ
ของสโมสรศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเนี่ย ตอนนี้ในทีมอย่างที่ทราบกันว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะเจ้าตัวก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ดูที่ผลงานนะครับไม่อยากให้โทษใครไม่อยากให้โทษนักเตะไม่อยากให้โทษทุกคนแหละอยากให้ดูผลงานของทุกๆคนในทีมนะฮะเป็นหลักแล้วกันว่าจะเชียร์ต่อไปหรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็ต้องฝากด้วยครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีอะไรนะพี่วี
ครับ อืม ครับ ก็มีในส่วนของทีมชาติ
ครับผม
นะครับที่ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวอยู่ในรายการชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
ก็เตะกันมาแล้วด้วยนัดแรก
นะครับครั้งที่สี่สิบเอ็ดนะครับคือนัดแรกเนี่ยผลการแข่งขันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับรายการของเราเนี่ยบันทึกเทปวันจันทร์นะ
ครับผม
นะครับคือบอลเนี่ยเตะวันอาทิตย์นัดแรกแล้วก็มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นแล้วด้วย
อืม ใช่แล้วด้วย
นะครับเดี๋ยวมาติดตามแล้วกัน
ครับผม
นะครับรวมถึงข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของวงการฟุตบอลไทยกว้างๆ
ใช่แล้ว
ที่เรานำมาฝากกัน
ครับผม
นะครับแต่เป็นช่วงหน้านะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งรวมถึงช่วงหน้านะครับมีในส่วนของปฏิทินด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับมาแจกกัน
ใช่แล้ว
นะครับว่าจะแจกกันยังไง
อ่ะ
ฟรีๆง่ายๆแบบเป็นยังไง
ใช่แล้วครับผม
ติดตามด้วยกัน
ครับ
นะครับช่วงหน้าครับสักครู่เดียว
ครับ
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี